สวัสดีค่ะหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะอยู่ที่สุขุมวิท 31 ค่ะที่ร้าน Exhibit นะคะโอ้โหร้านนี้เนี่ยน่ารักน่ารักมีสีสันของงานศิลปะเยอะแยะอาหารก็อร่อยอีกด้วยนะคะแล้วหมูหวานมาทำไมคะก็มีนัดไงล่ะคะวันนี้หมูหวานมีนัดกับแขกรับเชิญค่ะเธอเป็นนักร้องสาววัยกำลังน่ารักเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับเธอนะคะหมูหวานว่าจะชวนไปชิมอาหารอร่อยๆกันก่อนดีกว่านะคะไปพบกับช่วงหมูหวานชวนชิมกันก่อนค่ะ อ้าววันนี้นะคะหมูหวานก็พามาชิมในช่วงหมูหวานชวนชิมนะคะที่ร้าน Exhibit Cafe สุขุมวิท 31แล้วก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านคุณเอกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอกคะทำไมร้านคุณเอกถึงได้น่ารักแบบนี้คะ
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้มันแบบคอนเซปต์เนี่ยเป็นยังไงคะ
<laughs> คอนเซ็ปต์เป็นร้านโล่งๆนั่งสบายๆ
อือฮึ
แล้วก็จริงๆเราเป็นร้านที่มีหุ้นส่วน7คน
อือฮึ
แล้วทุกคนชอบงานศิลปะ
อ
แล้วก็ชอบกินด้วย
๋ อ อือฮึ
ก็เลยจับคอนเซปต์ทุกอย่างมารวมกัน
อื
ก็คือมีทั้งกินด้วยแล้วก็ชมงานศิลปะด้วย
ม อืมเปิดมานานหรือยังอะคะ
เปิดมา4 ปีแล้วครับ
เปิดมา4 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นอาคารแบบ stand alone เลย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็จะมีคอนเซปต์คืองานศิลปะ
ครับ
โชว์สับเปลี่ยนหมุนเวียนอะไรกันไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะทุก 2 เดือนเราก็จะเปลี่ยนทีหนึ่งนะ
อืม อือฮึ ค่ะส่วนมากเนี่ยการคัดเลือกงานศิลปะที่จะมาโชว์ในร้านเนี่ยน่าสนใจมาก
อ่า ครับ
อือฮึ
ส่วนมากเราก็จะเป็นเลือกเองอะครับ
ค่ะ
เป็นงานซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นในตลาดสักเท่าไหร่ครับ
อือฮึ
แล้วก็เป็นงานที่บางทีก็เป็นเพื่อนๆทำขึ้นมากันเอง
อือฮึ
ครับ แล้วก็เพราะว่างานบางชิ้นเนี่ยคนทำศิลปะเนี่ย ไม่ได้เป็นอาชีพ
อือฮึ
จะทำเป็นงานอดิเรก แต่เก็บเอาไว้ที่บ้านก็ไม่ได้โชว์
ค่ะ อืม
เราก็เลยเอาเนี่ยเป็นพื้นที่มาให้เปิดโชว์และให้คนอื่นได้ชื่นชมกัน
อืมแล้วมาพูดถึงงานศิลปะที่มาโชว์กันในวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศิลปะอะไรคะ
ครับ Hardanger Embroidery ฮะ
อืม
เป็นงานเจาะผ้า
อือฮึ
จริงๆเป็นงานเป็นศิลปะของพวกสแกนดิเนเวียนนะครับ
อ๋อ
แต่ว่างานที่โชว์ในร้านเนี่ยเป็นของอาจารย์ญี่ปุ่นนะ
อืม
ของอาจารย์โกโตะ
ค่ะ
ครับซึ่งจริงๆงานอย่างเงี้ยหาดูในเมืองไทยยากมากนะ
อืมอืม
ไม่ค่อยมีคนทำนะ
ค่ะก็เหมือนกับว่าเอานำผ้ามาแล้วก็
มาเจาะ
ใช้
มาเจาะก่อนนะครับแล้วค่อยเก็บเจาะให้เป็นรูแล้วก็มันจะมี
วิธีเจาะ อ่าฮะ
pattern ลายของมันอยู่ก่อนนะแล้วก็เก็บลายตามที่เขาทำนะ
อือฮึ อืมค่ะสวยงามมากเลยนะคะมีทั้งแบบเป็นนาฬิกาเป็นโคมไฟเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะเลย
ใช่ครับ
นะ สวยงามโคมไฟนี่ขายเท่าไหร่คะ
ไม่ยอมขายเลยครับ
อ๋อเป็นศิลปะที่โชว์เฉยๆ
ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าอยากจะหาดูงานศิลปะแปลกๆที่ไม่มีโชว์ตามแกลเลอรี่ต่างๆเนี่ย
ก็ต้องมาดูที่นี่เลยครับ exhibit cafe ครับ
คิดว่าต้องมาดูที่นี่ แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะมาทานอาหารอร่อยๆที่ไม่เหมือนที่อื่น
<laughs> ก็ต้องที่นี่ครับ
<laughs> ก็ต้องที่นี่อีกเช่นกันนะคะ
Exhibit Cafe ครับ
เริ่มจากเมนูแนะนำในวันนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ซึ่งหมูหวานมาแล้วเนี่ยก็ปิ๊งเป็นเมนูแรกเลยก็คืออะไรคะให้ทายค่ะ ขาหมูเยอรมัน <laughs> ช่วยกันเล่นเลยดิขาหมูเยอรมัน
<laughs> เอาเล่น
พิเศษยังไงบ้างคะขาหมูเยอรมันของคุณ
คือที่นี่ครับลูกค้าจะชอบมากเลยเพราะว่าขาหมูเราเนี่ย ทอดออกมาแล้วไม่มัน
อือฮึ
แล้วก็แห้งกรอบกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากที่ร้านอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
โอ้โหกินแล้วเนี่ยรสชาติจัดจ้านนะ
อืมแล้วก็เสิร์ฟมากับสลัด
สลัดแอปเปิลครับ
แอปเปิลนะคะ
ฮะครับ
ไม่มีอะไรนะซาวเขา
อันนี้เอาเราเปลี่ยนวิธีการกินหน่อยฮะ
อือฮึ
คือลองกินแบบเป็นกับสลัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะฮะ
ก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะเพราะว่าซาวเขานี่ก็มีแต่เปรี้ยวๆเป็นผักดองเฉยๆอันนี้มีวิตามินเยอะกว่า
ใช่ <laughs> เปรี้ยวๆใช่ใช่ ใช่
นอกจากขาหมูเยอรมันแล้ว มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
โอ้วันนี้มีหลายจานเลยครับ
เริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่า
<laughs> เอาจานนี้นะครับอันนี้คือ
อันนี้เป็น อะไรปลาดุกฟูเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเมี่ยงทูน่าฟูครับ
อ๋อเห็นฟูๆเหมือนกันนะคะจัดมาซะเต็มเลยนะคะเมี่ยงทูน่าฟู
<laughs> จริงๆคอน
สูตรนี้ไปได้มาจากไหนคะ
อันนี้คิดขึ้นมาเองครับคือจริงคอนเซ็ปต์มันมาจาก เมี่ยงคำนะครับ
อือฮึ
เหมือนเมี่ยงคำแต่จริงๆแล้วร้านเนี้ยชาวต่างชาติเยอะ
อืม
แล้วก็เมี่ยงคำจริงๆเนี่ยรสกลิ่นของใบชะพลูเนี่ย ชาวต่างชาติไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับเราก็เลยืประยุกต์มันขึ้นมาใหม่นะ
อ ม
ฮะ
เป็นใบ
เป็นใบผักคอส
ผักคอส ออกแนวแบบว่าแอบอิตาเลียนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ให้ทานง่ายหน่อยฮะให้ชิ้นหน่อยครับ
อือฮึ ค่ะแล้ว
แต่ก็จะมีน้ำเมี่ยงเนี่ยซึ่งก็เป็นสูตรของเราเอง
อือฮึแล้วก็เสิร์ฟมากับ
นะครับ ขิง
แล้วก็ตะไคร้ซอย
ตะไคร้ครับ หอมแดง
หอมแดง
แล้วก็มะนาวครับ
มะนาว
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงพริกขี้หนู
แล้วก็พริกขี้หนูครับ
รับรองแซ่บถึงใจคนญี่ปุ่นเขาทานเป็นเหรอคะ
แน่นอน ท่านเป็นชอบมากเลยครับ
อืม
อันนี้จริงๆเป็นเมนูกึ่งสุขภาพนะครับ
อ
ต้องบอกกึ่งสุขภาพเพราะว่าจริงๆมีของทอดมันก็ไม่ใช่สุขภาพอะไรนะ
ืม อ่าฮะ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นเมนูกึ่งสุขภาพเหมือนกันนะคะสปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้ง
<laughs> ใช่ครับ
อือหือ
อันนี้ ลูกค้าชอบมากเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่ารสชาติของซอสเข้มข้นครับ
อือหือ
แล้วก็น้ำซอสเนี่ยมันดูดเข้าไปในเส้นเลยครับ
อ่าฮะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีไข่กุ้งเนี่ยโอ้โหจัดมาซะ ส้มเต็มจานไปหมดเลยนะคะ
ครับ เต็มที่เลยครับ
ซึ่งราคาที่นี่ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ไม่แพงครับ
แล้วกรรมวิธีการทำเนี่ยเรามีพิเศษอะไรต่างจากร้านอื่นไหมคะ
จริงๆเราผัด
ในการทำครีมซอส
ครีมซอสนี่เราใส่วิปครีมเข้าไปล้วนๆเลยฮะ
อือฮึ
ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยครับเพราะฉะนั้นมันจะเข้มข้นมากเลยฮะ
อ่าฮะ อืม
อ่า
ค่ะแล้วก็ไข่กุ้งก็ใส่เยอะมากเลยนะคะแล้วกุ้งก็ตัวใหญ่สดด้วยนะ
ใช่ ครับ ฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าสมมุติคนที่ชอบเส้น
ครับ
ก็ยังมีสปาเกตตี้ที่รสแซ่บๆให้เลือกนะก็คือ
ครับ ใช่ สำหรับคนที่ไม่อยากกินมันมากๆฮะเป็นครีมเป็นอะไรเราก็เป็นแบบแห้งๆเป็นผัดกระเทียมพริกกระเทียมมันกุ้ง
อืม อืม
นะฮะ
ก็จะหอมกลิ่นมันกุ้ง
ฮะวันนี้ก็จะเป็นใส่รสชาติเป็นไทยๆเข้าไปหน่อยนะ
อือฮึ
อ่า
ค่ะมันกุ้งนี่เราทำเองหรือว่าซื้อสำเร็จมา
มันกุ้งเป็นมันกุ้งสดเลยครับ
อือฮึ
เป็นมันกุ้งสดเลยฮะ
ค่ะ กรรมวิธีการขั้นตอนเนี่ยในการทำจานนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะ
คือจริงๆต้องผัดเร็วนะครับมันกุ้งเนี่ยพอโดนความร้อนเนี่ยจะสุกเร็วมากเลยครับคือถ้าผัดนานเกินไปมันกุ้งก็จะแข็งมากนะเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องชำนาญหน่อย
อือฮึ อื ม อือฮึ
ฮะ
ก็ต้องเปิดไฟแรงด้วยจะได้
ใช่ต้องผัดแรงแล้วก็เร็วฮะ
แรงเร็วนะคะก็จะได้เสิร์ฟเร็วๆด้วยนะคะเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะคะ
นะฮะ <laughs> ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็น signature ของร้านก็เหมือนกัน
ครับเนื้อตุ๋นผัดกะเพราครับ
เนื้อ เออเนื้อตุ๋นผัดกะเพรา
ครับ
อันนี้นี่ยุ่งยากไหมคะ
อันนี้เนี่ยจริงๆอันนี้ต้อง ใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าเนื้อเนี่ยต้องตุ๋นอย่างน้อยๆ1
อือฮึ
วันครับ
อือฮึ
เพื่อที่ให้มันนุ่ม
อืมแล้วในส่วนของเนื้อตุ๋นของร้านนี้เนี่ยนอกจากเอามาทำผัดกะเพรา
นะฮะ ครับ
มีเมนูอื่นหรือเปล่าคะ
ก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
อืม
ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวอบเนื้อตุ๋นฮะข้าวอบเนื้อตุ๋น
อ๋อเรียกได้ว่าอาหารจานเดียวที่นี่เนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก
ฮะ
อือฮึแล้วก็อีกจานหนึ่งเนี่ยหมูหวานเอาไว้รั้งท้ายเลยนะคะเพราะว่าเป็นจานโปรด อีกเหมือนกัน <laughs> สรุปแล้วโปรดหลายอย่างมากเลย
<laughs>
ก็มีแซลมอนนะคะวาซาบิซอส
อืม ใช่ครับ
จานนี้มีที่มายังไง
คือจริงๆอาจารย์นี่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆนะฮะ
ค่ะ
กินปลาก็ฉลาดนะ
อือฮึ
<laughs> แล้วก็ รสชาติเนี่ยจริงๆแซลมอนเนี่ยมันมีรสชาติดีอยู่แล้วค
อือืฮึ
อถ้าได้กินพร้อมกับ มายองเนสซึ่งใส่รสวาซาบิเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
โหมันจะต้อง อร่อย
อร่อยแล้วรู้สึกสุขภาพดีนะคะ
ใช่ฮะทานพร้อมกับผักย่างก็จะมีเห็ดออรินจิย่างมีซูกินี่ย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมี baby corn นะครับแล้วก็มีแครอทฮะ
อือฮึ อืม
อืม
นะคะแล้วเวลารับประทานเนี่ยเราก็บีบเลมอนลงไปให้มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ
ใช่ครับ ครับอืม
อันนี้รับประกันได้ว่าใครมาแล้วก็ต้องติดใจนะเพราะว่าแซลมอนนี่ก็เลือกสด
อ่า สดครับเลือกเองครับ
อืมเลือกเองไปตลาดเองด้วย
<laughs> อ่า จ่ายตลาดเองครับ
โอ้โหคุณพ่อบ้านมากๆเลยนะคะ
อ่า <laughs>
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาชิม อาหารที่ร้านนี้มาชมงานศิลปะต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้ที่ร้าน
Exhibit Cafe
Exhibit Cafe
ครับ
สุขุมวิท 31
ใช่ครับ
นะคะเปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันครับตั้งแต่ 11 โมงถึง
กี่โมงคะ
4 ทุ่มครับ
11 โมงถึง 4 ทุ่มทุกวันเลย
ครับ
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
แน่นอนครับ
วันสงกรานต์วันตรุษจีน
หยุดครับ
เอาโถ เอางี้ละกันนะคะ หยุดไม่หยุดเนี่ยเราโทรมาถามดีกว่า เราจะได้ไม่พลาดนะคะ
ครับ
โทรที่เบอร์อะไรคะ
02ครับ662 3636 662
026623636 นะคะเอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณคุณเอกมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และขณะนี้หมูหวานอยู่กับแขกรับเชิญนะคะ สาวคนนี้เนี่ยสวยจริงๆเลยนะคะ ชื่อน้องตาตั้นภัทรปรียายืนยาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องพูดไทยได้เหรอคะ
พูดไทยได้ค่ะ
อ๋อ พี่นึกว่าน้องเป็นชาวต่างชาติ
<laughs> อ๋อเปล่าค่ะ ไทย100%เลยค่ะ
ไทย100% ทำไมดูออกแบบว่าเหมือนเป็นลูกครึ่งผสมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนใต้ทั้งคู่ค่ะ ก็เลยแบบว่าได้มาอย่างละครึ่ง
อืม
อย่างหน้าตาก็ได้จากคุณพ่อค่ะ ส่วนผิวได้จากคุณแม่ค่ะ
อือฮึ โอ้เป็นคนใต้แต่ผสมกันออกมาเป็นอินเตอร์มากๆเลยนะคะแล้วเห็นได้ว่าน้องเนี่ย มีนามสกุลคล้ายๆกับนักกีฬาคนหนึ่งด้วยใครอะคะคนนั้นน่ะ
คุณแม่เป็นอดีตนักกีฬาวิ่งทีมชาติค่ะ
อ๋อนั่นเองชื่อ
ใช่ ค่ะ ชื่อรัชใจสีเพชรค่ะ หรือรัชใจยืนยาวค่ะ
อืมอืมอืมแต่ว่าคุณลูกเนี่ยก็ไม่ได้วิ่งตามคุณแม่นะคะตอนนี้คุณลูกก็มาเป็น
เป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องอยู่ค่ายอะไรบอกเขาไปเลยลูก
อยู่ค่าย GID Label ค่ะ อยู่ในเครือของ Grammy ค่ะ
อือฮึเป็นค่ายที่
เป็นค่ายใหม่เลยใช่ค่ะ
ใหม่ๆเลยและเป็นศิลปินเบอร์แรกเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ใช้ชื่อว่า
ใช้ชื่อว่าตาตั้นเนี่ยแหละค่ะธรรมดา
อือฮึซึ่งตาตั้นนี่เป็นชื่อเล่นของเราเอง
ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนอะคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินิวาค่ะ
ปี
อยู่เกรด11ค่ะ หรือม.5 ค่ะ
อ๋อก็อายุประมาณ 17 ปีอยู่ม .5 นะคะ
ใช่ค่ะ 17 ปีค่ะ ค่ะ
แล้ว ทำไมถึงมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องคะ
ก็จริงๆแล้วเราชอบฟังเพลงชอบดู MV มาตั้งแต่เด็กค่ะก็เวลากลับจากโรงเรียนก็จะคอยแบบว่าคอยฟังคอยดู MV แล้วด้วยประกอบกับที่แม่เขาอยากให้เราเรียนร้องเพลงเพื่อที่เวลาออกงานก็จะได้สามารถร้องเพลงได้เวลาคนอื่นเขาเชิญอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลยแบบว่าส่งให้เรียนแล้วก็บวกกับที่เราชอบด้วยก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมอืม เดี๋ยวนะทำไมน้องตาตั้นต้องออกงานด้วยอะคะ
ค่ะเวลาคุณแม่ค่ะออกงานเราก็จะเหมือนเป็นตัวแทนคุณแม่ค่ะเพราะคุณแม่ร้องเพลงไม่เป็น
อ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะคุณแม่เขาก็เลยแบบว่าอ่ะในเมื่อแบบมีคนเชิญเราเราส่งลูกเป็นตัวแทนเลยแล้วกัน
โอ้โห คุณแม่ดีมากเลยนะคะเนี่ยนะใครเชิญคุณแม่ก็จะได้คุณลูกแล้วคุณแม่ทำไงอะนั่งอยู่ข้างล่างเชียร์
ค่ะ ใช่ ก็คุณแม่นั่งเชียร์อยู่ข้างล่างนั่งปรบมือค่ะ
อ่าฮะก็เลยตาตั้นร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ก็เริ่มเรียนร้องเพลงก็ตั้งแต่7-8ขวบค่ะแต่ว่าเรียนเรียนหยุดหยุดไม่ได้เรียนต่อเนื่องค่ะ
อืมอืมแล้วคุณแม่กำหนดสไตล์ไหมคะว่าจะต้องร้องเพลงแนวไหน
จริงๆแล้วคุณแม่ชอบเพลงลูกทุ่งค่ะเลยอยากให้ฝึกเพลงลูกทุ่งแล้วด้วยที่เราเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็กคุณแม่ก็เลยจะให้ฝึกภาษาไทยโดยการร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ
อืม อ๋อ
จริงๆคุณแม่เขาก็ให้ฝึกหลายๆแนวไว้ค่ะเวลาเผื่อแบบถ้าเราไปออกงานนี้เราเลือกสามารถเลือกเพลงนี้มาร้องได้เป็นแนวลูกทุ่งลูกกรุงหรือว่าป๊อปหรือว่าเป็นแบบไหนคุณแม่เขาก็จะให้ฝึกหลายๆแนวไว้ค่ะ
ค่ะลูกทุ่งเนี่ยเพลงหากินของตาตั้นคือเพลงอะไรคะ
จริงๆร้องเรื่อยๆค่ะไม่แบบไม่มีเพลงหากิน
อ่ะเอาให้ คิดมาเพลงหนึ่งสมมติว่าเอาเป็นเพลงที่แบบว่าเราชอบมากร้องทีไรเพราะทุกทีเลย
อ่าดาวเรืองดาวโรยค่ะ
ลองสักนิดดีไหม
ได้ค่ะ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือ
โถดาวเรืองดาวเรืองสั้นจังเลยอ่ะอยากฟังต่อเหลือเกินนะคะนอกจากลูกทุ่งแล้วมีแนวอื่นอีกป่ะ
ก็มีป๊อปธรรมดาค่ะ
อ่าฮะใครคือไอดอลของเรา
ไอดอลจริงๆแล้วถ้าในเมืองไทยนะคะจะเป็นพี่ดาเอนโดฟินค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนถ้าเป็นจากเมืองนอกก็จะเป็นบิยองเซ่ค่ะ
โอ้ยบิยองเซ่ขอสักหน่อยได้ไหม
ค่ะ บิยองเซ่อะคะ
ค่ะ
อืม Who run the world, girls? Who run the world, girls? Who run the world, girls? Who run the world? Who run this mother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 ? Who run the world, girls?
โอ้โห
ค่ะ
เฮ้ยแทบจะหยุดหายใจน่ะ เสียงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
อือฮะแล้วทีนี้พอมาเป็นอัลบั้มของเราเองเนี่ยหาแนวทางอะไรยังไง
ก็โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแนวแดนซ์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็พี่โปรดิวเซอร์ก็อาจจะมีคุยกับเราบ้างว่าเราชอบแนวไหน
อืม
เขาก็ทำมาให้เป็นแนวที่เราชอบแล้วก็แนวที่เราถนัดค่ะ
อืมชอบ dance ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ถ้าในเรื่องของ dance เนี่ยใครเป็นไอดอลของเรา
พี่ตินาค่ะ
<laughs> ไอดอลคนเดียวกันเลย แล้วได้เจอพี่ตินาบ้างหรือยัง
เจอแวบๆผ่านงานบางงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่เคยได้คุยกับพี่เขาค่ะ
อือฮึ เป็นยังไงบ้างอะ
ก็พี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะแบบว่าเวลาเจอแล้วทำให้โลกสดใสเพราะพี่เขาสวยมากแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
อืมทีนี้มาถึงเพลงของเราบ้างตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งซิงเกิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า
ซิงเกิลนี้ชื่อว่า Good Boy ค่ะ
Good Boy
ค่ะ
จะเป็นแนวอะไรผสมอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็ในซิงเกิลเพลง Good Boy นะคะจะเป็นแนว Electro Dance ค่ะซึ่งจะมี
อือฮึ
sound ของ Swedish Dance
อือฮึ
เครื่องดนตรี Percussion แล้วก็ดนตรีสดที่จะทำให้เพลงเนี่ยฟังดูแล้วสนุกสนานแล้วก็มีจังหวะที่ตืดมากค่ะ
อืมจะมีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะจะมีเวอร์ชันพิเศษเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกมาให้ฟังกันค่ะ
อ่ะฮะตอนนี้เริ่มทำไปยัง
เริ่มอัดแล้วค่ะเริ่มฝึกเริ่มอัดแล้วค่ะ
อืม ถ้าขาดนักร้องประสานก็บอกได้นะคะ
ได
พี่หมูห้วานถนัดประสานงา
ค่ะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว แล้วตอนนี้คุณแม่เป็นไงบ้างชื่นชมในตัวเราแค่ไหน
ก็คุณแม่เขาดีใจกับเราอะค่ะแล้วก็คุณแม่ก็เหมือนคุณแม่เขาเป็นคนพายเรือมาส่งเราถึงฝั่งฝันของเราแล้วคุณแม่ก็ดีใจกับเราค่ะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่คุณแม่พอจะช่วยได้คุณแม่ก็ช่วยแบบเวลาไปส่งเวลาไปไหนอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เขาถ้ามีเวลาเขาจะไปส่งเองค่ะ
อืม อือฮึ อืมอืมแล้วปกติแล้วตอนนี้เนี่ยคุณแม่เขาทำงานอะไรหรือเปล่า
ก็ตอนนี้คุณแม่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะก็จะดูที่อยู่ที่กกทค่ะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะก็
อือฮึ อือฮึ
ตอนนี้คุณแม่ก็ดูให้ทีมวอลเลย์บอลชายค่ะทีมชาติค่ะ
อืมอืมก็เรียกได้ว่าคุณแม่เขาก็มีงานประจำของเขาอยู่แล้วพอว่างก็เจียดเวลามาดูแลเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นพูดถึงเรื่องเสียงดีเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการดูแลเสียงบำรุงรักษาอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ก็ครูที่ฝึกอยู่ด้วยอะค่ะคือเป็นครูของ
อือฮึ
The Professional ค่ะก็คือครูเขาจะให้แผ่นวอร์มเสียงเรามาทำทุกวันค่ะเพื่อที่จะให้เสียงของเราเนี่ยแข็งแรงก็จะมีการเปลี่ยนแบบว่าแผ่นวอร์มไปเรื่อยๆแล้วแต่เวลาเราไปพบครูอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อ๋อ มันจะมีเลเวลของมัน
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเราแบบพัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วครูเขาก็จะให้แบบว่าที่ยากขึ้นมาอีกค่ะ
อันที่ยาก ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้ใกล้ๆมันจะมี4เลเวลค่ะก็คือตอนนี้ก็ถึง
ค่ะ เลเวล 5
เลเวล 3ค่ะไม่ไม่ไม่อันนั้นเกินแล้วค่ะ
<laughs> ข้ามขั้นไปเลย <laughs> แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยก็เลยลุยงานเต็มที่นะคะใครเป็นโปรดิวเซอร์ให้อะคะ
ใช่ค่ะ โปรดิวเซอร์ก็จะมีพี่โจวงแพนเค้กค่ะมาคอยดูภาพรวมของเพลงทั้งหมดเลยค่ะ
อือฮึเนื้อร้อง
เนื้อร้องทำนองพี่โจเป็นคน
อ๋อพี่โจเหมาหมด
ใช
อื่อฮึ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งอัลบั้มด้วย
ก็จะเป็นซิงเกิลหนึ่งก่อนค่ะ
อือฮึ <laughs> อ่าฮะพี่หมูหวานก็ขออวยพรให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จโดยเร็ว
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ ออกมาปุ๊บดังปั๊บแล้วนะคะยังไม่ทันออกมายังดังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พูดถึงเรื่องอาหารการกินบ้างดีกว่านะคะเสียงดีๆอย่างนี้ต้องคงจะไปกินน้ำค้างมา
โอ้ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่
ไม่ใช่ <laughs> ปกติแล้วชอบอาหารใต้หรือเปล่าคุณพ่อก็ใต้คุณแม่ก็ใต้
ก็จริงๆเป็นคนกินได้หมดค่ะกินทุกอย่างเลยค่ะแล้วซึ่งสมัยก่อนนี่
อือฮึ
จากการกินเนี่ยแหละค่ะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มไปถึง60กิโลเลยทีเดียว
อย่าไปพูดถึงเลยค่ะ <laughs> พี่หมูหวานก็จากการกินเหมือนกัน <laughs> อ่ะ ทำไมอ่ะเป็นคนชอบกิน
ใช่ค่ะแบบว่าเวลามีร้านใหม่ๆก็จะคุยกับพี่สาวว่าเอ้ยเนี่ยมีร้านใหม่ลองไปกินกันไหมแล้วก็
อืม อืม
เวลากินคือจะกินแบบว่าเยอะมากค่ะพอกินข้าวเสร็จก็ไปกินของหวานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วออกกำลังกาย
ออกกำลังกายช่วงนั้นก็จะเป็นเล่นวอลเลย์บอลค่ะแต่ว่าพอเราเริ่มมาลดน้ำหนักเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เขาก็จะเป็นคนดูโปรแกรมการ
อืม
วิ่งแล้วก็แบบว่าเล่นเวทให้ค่ะ
อืมมีเทรนเนอร์ประจำตัวนะไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนเกินกว่านี้ไม่มีทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แถมยังชอบ dance ด้วยนะคะก็ได้ burn
ค่ะ ค่ะ
วันหลังพี่ไปด้วยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
<laughs> จะได้ burn กับเขาบ้างอะไรบ้างนะคะแล้ววันนี้เนี่ยมาในรายการของพี่หมูหวานนะคะน้องเนี่ยก็จะมี
<laughs>
เมนูเด็ดใช่ไหมมาโชว์
ใช่ค่ะเป็นเมนูเด็ด
นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรานัดกันที่สุขุมวิท 31 นะคะร้านอะไรคะ
ร้าน Exhibit ค่ะ
เป็นร้านประจำของคุณน้อง
ค่ะ
ร้านนี้เนี่ยมีอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็ร้านเนี่ยน่านั่งมากๆเลยแล้วก็วันนี้จะขอยืมครัวของร้าน ปรุงเมนูสุดพิเศษเป็นเมนูโปรดชื่อว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะ
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
ค่ะ
พี่หมูหวานเอายาแก้เมามาด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้น้องเนี่ยไปแสดงฝีมือก่อนแล้วค่อยมาชิมกันนะคะไปดูว่าฝีมือของน้องจะเป็นยังไงนะคะติดตามกันได้เลยในช่วงหมูหวานชวนคุกค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็เราก็จะมาเริ่มทำเมนูสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลกันเลยนะคะส่วนผสมก็มีนี่เลยเส้นสปาเกตตี้ค่ะซีฟู้ดนะคะมีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยนะคะแล้วก็มีปลากระพงค่ะพริกไทยป่นนะคะพริกไทยเอามาบดกระเทียมกับพริกนะคะบดรวมกันค่ะหัวหอมค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะข้าวโพดอ่อนก็แครอทค่ะในสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะมี โชยุญี่ปุ่น มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
โอ้โห หลังจากที่ได้เห็นลีลาการกระดกกระทะของคุณน้องแล้วเนี่ย พี่หมูหวานเชื่อเหลือเกินว่ามันมืออาชีพชัดๆ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ปกติแล้วเข้าครัวบ่อยป่ะ
ก็สมัยก่อนค่ะจะค่อนข้างเข้าครัวบ่อยแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เราไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าต้องออกมาทำงานก็อาจจะไม่ค่อยบ่อยเหมือนแต่ก่อน
อ่าฮะ เนี่ยเราก็แอบลุ้นกันอยู่นานเลยนะคะว่า เอ๊ะคุณน้องเนี่ยเปิดไฟอ่อนไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันคือเคล็ดลับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดไฟแรงเกินไปเนี่ยนะคะจะทำให้ของที่เราผัดเนี่ยอาจจะไหม้ได้ค่ะถ้าเราเปิดืไฟ
อ ม
อ่อนเนี่ยเราสามารถคุมได้มากกว่าค่ะ
อืมอืมก็ค่อยๆคุมกันไปนะคะปรุงอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆอย่างที่บอกนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากเมนูสปาเกตตี้ขี้เมาแล้วเนี่ยทำอะไรอร่อยอีกบ้าง
ก็มีเรียนทำแกงส้มจากคุณแม่มาบ้างค่ะพอทำได้อยู่บ้าง
อื ม แกงส้มแบบใต้เลย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่หมูหวานคงต้องหาทางมาชิมแกงส้มฝีมือคุณน้องแล้วนะคะต้องไปตีท้ายครัวถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสักครู่เนี่ยพี่หมูหวานจะต้องลงมือชิมแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องมีผลงานอะไรอยากจะฝากหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ตาตั้นก็ได้ร่วมงานกับทาง Audition นะคะแล้วก็ Superstar ค่ะซึ่งทาง Audition และ Superstar เนี่ยได้ create item นะคะแล้วก็ตัวอวตารของตาตั้นนะคะซึ่งเพื่อนๆทุกๆคนนะคะหรือพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปเล่นเกมนะคะหรือไปร้องคาราโอเกะได้ที่ audition.playpark.com นะคะหรือที่ superstar.playpark.com ค่ะและส่วนสำหรับซิงเกิลนะคะ Good Boy ค่ะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะที่ดอกจัน123 2626นะคะหรือที่ iTunes Store ก็ได้ค่ะก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะแล้วก็ ฝากด้วยนะคะสำหรับ MV ค่ะรับรองว่าเจ๋งแล้วก็สวยแล้วก็ภาพดูออกมาดูอินเตอร์แน่นอนค่ะสามารถชมได้แล้วนะคะและส่วนซิงเกิลภาษาอังกฤษค่ะก็กำลังจะมีให้เห็นแบบว่ามีให้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะรับรองว่าเจ๋งแน่นอนค่ะ
ฝากเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยติดตามกันทันหรือเปล่านะคะ ถ้าชมไม่ทันเนี่ยก็กดเข้าไปดูหลายๆรอบใน YouTube รายการของพี่หมูหวานได้นะคะ
ได
ในหวานหมูบายหมูหวานนะคะอ่ะเอาละค่ะวันนี้พี่ขอบคุณน้องตาตั้นมากๆเลยนะคะ
้ ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะหมูหวานจะพาไปชิมอาหารอร่อยๆที่ไหนนะคะจะพาไปพูดไปคุยกับใครและจะพาใครเข้าครัวไปทำเมนูอะไรนะคะอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ